สวัสดีค่ะทุกคนโค้ชพี่ฮันมาแล้วนะคะ ไลฟ์แล้วนะ ไลฟ์แล้วทุกคน <laughs> สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเอาดอกไม้มาวางนิดนึงนะคะ ดอกไม้สวยๆนะคะ ชอบมากเลยนะคะ ผู้หญิงอยู่กับดอกไม้ก็จะรู้สึกสดชื่นนะคะ <laughs> จริงไหมจริงไหมว่าไหม อ่าฮะดอกไม้อ่าฮะกับสาวแสนสวย <laughs> นะคะวันนี้ฮันมาพูดถึงนะคะ5สิ่งที่ไม่ควรทำถ้าอยากประสบความสำเร็จ 5 สิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ ถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จมีอะไรบ้างนะคะ มีอะไรบ้างนะ5สิ่งที่เราไม่ควรทำนะคะ นะคะถ้าใครเข้ามาแล้วนะคะฮันอยากจะให้ช่วยแชร์นะคะ ไปเรียกเพื่อนมาดูนะคะ เพื่อที่จะได้รับความรู้ในวันนี้นะคะ5สิ่งถ้าคุณอยากสำเร็จคุณจะทำนะคะ นี่เลยเรื่องนี้เลยนะคะ ขอแชร์นิดนึงนะคะ ขอแชร์ไปที่ Facebook ส่วนตัวหน่อยนะคะ สวัสดีค่ะ มาคุยกันเถอะ <laughs> มาคุยกันเถอะเพื่อนๆเรียกเพื่อนมาดูนะคะถ้าอยากจะประสบความสำเร็จไปพร้อมๆกันนะคะ ก็ ชวนเพื่อนมาดูนิดนึงนะคะ ว่าเราไลฟ์แล้วนะไลฟ์แล้วนะ มาอยู่เป็นเพื่อนกันมาคุยกันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะพี่นันอ๋อสวัสดีเรามากัน <laughs> เรามาคุยกันตอนแบบค่ำๆแบบนี้นะคะ มีความสุขนะคะ ช่วยกัน มาคุยกันฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งช่วงตอนกลางคืนรับพลังนะคะ ก่อนนอน ก่อนนอนเวลาที่เราแบบมีพลังบวกๆแบบเนี้ยน่ะเราก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเรากระตือรือร้นเราแบบกระฉับกระเฉงกระชุ่มกระชวย เราจะรู้สึกว่าเฮ้ยมันดีอ่ะถ้าเกิดว่าเราแบบมีความกระตือรือร้นในการที่เราจะทำอะไรอยู่ตลอดเวลาเราก็จะแบบ happy happy ใช่ไหมคะ โอเค ใครเข้ามาแล้วพลังปั๊ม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 โอ้โห พี่ต้องปั๊มไปเยอะๆเลยนะ คุณแม่ขอบคุณมากเลยที่แบบสลับเวลามาอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ ปั๊มนมด้วยใช่ไหมช่วงนี้ ดีมากๆเลยเป็นช่วงเวลาที่แบบ <laughs> เวลาที่แบบ กำลังใช้ได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพอลลี่ไลท์นะคะ สวัสดีค่ะ อ้าวมาคุยกันยามดึกนะคะ 4 ทุ่มดีๆแบบนี้นะคะ มีสาระดีๆนะคะ มีพลังมามอบให้ก่อนนอนนะคะ ทุกคนจะรู้สึกว่าเอ้ยกระชุ่มกระชวยก่อนนอนก่อนนอนมันต้องมารับพลังสิ พลังบวกๆนะคะ ใครมาแล้วบ้างนะคะ ใครมาแล้วพิมพ์มาแล้วจ้า มาแล้วจ้า มาอยู่ด้วยกันแล้วจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พี่พิมพ์ค่ะ สวัสดีค่ะ <laughs> มาค่ะมา5สิ่งนะคะที่5สิ่งที่ไม่ควรทำนะคะ วันนี้มาพูดสิ่งที่ไม่ควรทำทำไมเนี่ย นะก็มันไม่ควรทำไงก็เลยมาพูดใช่ไหมคะสวัสดีค่ะคุณพี่พิมพ์คิดถึงจังเลยสวัสดีค่ะคุณพี่หนู <laughs> สวัสดีค่ะมาปั๊มพลังกันปั๊ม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 นะมาปั๊มก่อนนอนกันนะคะโอเค <laughs> 5สิ่งนะคะฮันพูดถึงสิ่งแรกเลยละกันนะคะสิ่งแรกที่เราไม่ควรทำถ้าเราอยากจะประสบความสำเร็จนะคะไม่ว่าจะเป็นประสบความสำเร็จในโลกออนไลน์ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตประจำวันของเรานั่นแหละหรือนะคะการใช้ ชีวิตในงานประจำนะคะถ้าเกิดว่าคุณมีอาการพวกนี้นะคะคุณจะรู้สึกหมดไฟหมดพลังแผ่วแผ่วโดยที่แบบคุณไม่รู้ตัวเลยว่าเฮ้ยมันเกิดจากอะไรอยู่ดีๆมันก็รู้สึกแบบนี้นั่นไงนะคะเพราะว่าคุณพูดอะไรบางสิ่งบางอย่างหรือว่าสื่อสารอะไรบางสิ่งบางอย่างกับตัวเองมันเลยทำให้รู้สึกว่าเฮ้ยนะคะมันห่อเหี่ยวและหมดพลังไปเองนะคะถ้าเกิดว่าคุณอยากกระตุ้นตัวเองอยากจะมีความกระตือรือร้นอยากจะแบบเฮ้ย ฉันแบบจะต้องแบบสำเร็จฉันจะต้องเป็นคนประสบความสำเร็จให้ได้ฉันมันยอดเยี่ยมฉันทำได้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยคือฉันนี่แหละฉันนี่คือสุดยอดแล้วสุดยอดนักพูดแล้ว <laughs> ฉันนี่แหละคือสุดยอดแบบโอ้โห นะสุดยอดในทุกด้านของชีวิตไปเลยนะคะสวัสดีค่ะพี่พิมพ์คิดถึงค่ะโชคดีวันนี้มาทันไลฟ์ใช่ค่ะดีใจมากๆเลยนะคะพี่พิมพ์ ตั้งแต่เราเจอกันใน คอร์สที่เป็น leadership ใช่ไหมคะ ของโค้ชวัสนะคะเราก็ยังไม่ได้เจอกันเลยเจอกันในโซเชียลแบบนี้นะคะยินดีและดีใจประทับใจมากๆนะคะที่พี่เข้ามาดูนะคะฮันก็จะไลฟ์แบบนี้นะคะจะแจ้งก่อน <laughs> ถ้าเกิดว่าไม่นัดเดี๋ยวจะแบบหายกันไปนะคะ ดีใจดีใจนะคะมาแล้วมาแล้วดีใจมากๆนะคะ เราไปข้อ1กันเลยนะคะไปข้อ1กันเลยดีไหมใครอยากจะให้ฮันไปข้อ1แล้วพิมพ์อยากรู้ให้ฮันหน่อยค่ะ อยากรู้อยากรู้นะคะอยากรู้จังเลยนะคะพิมพ์มาให้ฮันหน่อยนะคะพิมพ์อยากรู้นะคะหรือถ้าใครตอนนี้กำลังดูอยู่นะคะ มือไม่สะดวกพิมพ์นะคะรบกวนแบบกดแบบหัวใจรัวๆหัวใจรัวๆมาให้หน่อยจะได้ไหมคะกดหัวใจรัวๆมาให้หน่อยได้ไหมคะ หัวใจหัวใจรัวๆค่ะ <laughs> ชอบนะคะชอบแบบเวลาอีโมติคอนมันขึ้นมาวิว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  เราจะรู้สึกว่าโอ้โหเรา <laughs> หัวใจมาแล้วนะคะ <laughs> ดีใจมากเย้ หัวใจมารัวๆค่ะขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะพี่ชาโอ้ยพี่ชายสุดเลิฟก็มานะคะสวัสดีค่ะน้องปุ้ยนะคะน้องปุ้ยร้านขนมเปี๊ยะอร่อยอร่อยวันนี้นะคะน้องปุ้ยสั่งขนมน้องปุ้ยมาโอ้โห นะคะเดี๋ยวน้องปุ้ยให้ที่ติดต่อไว้ข้างล่างนิดนึงนะคะว่าให้ติดต่อซื้อที่ไหนอยากจะบอกว่ามันอร่อยมากเลยนะคะมันจะเป็นไส้ถั่วแล้วก็ฝอยทองอุ้ยกินแล้วแบบดีงามชอบชอบชอบบอกเลยกดไลค์ส่งต่อนะคะเดี๋ยวแนะนำเพื่อนให้มาซื้อ <laughs> อร่อยนะคะ โอเคเอาไปข้อหนึ่งแล้วอยากรู้หลายคนแล้วนะคะยังไม่ไปสักทีมัวแต่เมาส์มอยเมาส์มอยนะจ๊ะ ข้อหนึ่งคือ อย่าพูดกับตัวเองว่าห้ามนะอันนี้ห้ามพูดนะข้อห้ามนะคะห้ามอย่าพูดแบบหรือว่าแบบพูดลอยๆออกมาหรือว่าคิดว่าเฮ้ยวันนี้ขี้เกียจจัง คำว่าอะไรนะขี้เกียจนะคะ อันนี้คือเราไม่ควรพูดคำนี้ออกมานะคะถ้าเกิดว่าเราพูดคำว่าโอ้วันนี้ตื่นเช้ามาแล้วอู้ขี้เกียจจังแล้วแบบอู้ขี้เกียจไปทำงานจังนะคะโอ้โหสมองสั่งการอะไรจิตใต้สำนึกมันได้ยินนะคะ <laughs> มันจะบอกตัวเองว่าเฮ้ย เราจะรู้สึกว่าเราอยากจะเลิกทำเลยอะเราไม่อยากจะรับผิดชอบอะไรแล้วอะเราอยากจะเลิกทำแล้วอะในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่หรือบางคนอะกำลังจะอาบน้ำแต่งตัวตื่นขึ้นมาบอกตัวเองว่าโอ้ขี้เกียจจังไม่อยากตื่นเลยอะไรแบบนี้ค่ะอ่าฮะเราก็จะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยเราอยากเลิกทำสิ่งนั้นแล้วอ่ะเราไม่อยากทำแล้ว นะคะเราไม่อยากทำต่อแล้วอ่ะ เราไม่อยากรับผิดชอบอะไรแล้วนะคะถ้าเกิดว่าเรามีความรู้สึกว่าเราขี้เกียจนะคะให้เราบอกตัวเองว่าฉันเป็นคนขยัน ฉันขยัน ฉันเป็นคนขยันนะคะฉันเป็นคนขยันฉันเป็นคนที่แบบโหกระตือรือร้นฉันเป็นคนขยันใช่ไหมฉันขยันฉันเป็นคนขยันมากฉันขยันฉันแบบอยากทำงานนะคะฉันก็ตื่นมาฉันก็ทำงานของฉันอย่างมีความสุขนะคะถ้าเกิดว่าเรามีคำว่าขี้เกียจหลุดออกมาปุ๊บเนี่ยคือไม่ว่าจะเป็นแบบร่างกายสั่งสมองจิตใต้สำนึกมันไปสั่งสมองอะแล้วแบบสมองมันก็ไปบอกว่าเฮ้ยเลิกทำเถอะหยุดทำเถอะใช่ไหมมันก็แบบมันไม่ฟินมันไม่ฟินนะคะมันไม่ฟิน <laughs> อ่าฮะ นะคะเดี๋ยวเราจะไปข้อ2กันนะคะถ้าใครจะไปข้อ2กับฮันนะคะ <laughs> ช่วยกดแชร์ไปให้เพื่อนด้วยนะคะช่วยกดแชร์ไปหน้า Facebook ส่วนตัวไปเรียกเพื่อนมาดูนิดนึงนะคะแล้วบอกว่าเฮ้ยวันนี้ พี่ฮันให้ความรู้นะ ว่าทำยังไงถึงจะประสบความสำเร็จแล้วต้องไม่ทำแบบไหนถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ นะคะ แชร์นิดนึงนะคะ ช่วยแชร์ให้ฮันคนละ1แชร์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ถ้าแชร์แบบเป็นปาร์ตี้รับชมมันก็จะฟินมากเลยนะคะ ช่วยแชร์นิดนึงนะคะไปเรียกเพื่อนมาดูของดีนะคะความรู้ดีๆนะคะ ออกมาแบ่งปันให้กันหน้าเพจฟรีๆแบบนี้เลยนะคะ สนใจนะคะ ขนมเปี๊ยะติดต่อซื้อได้ที่เบอร์ตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวไปดูในคอมเมนต์เนาะอร่อยอร่อยพี่ฮันบอกว่า confirm เลยอร่อยมากๆเลยนะคะ วันนี้ของเพิ่งถึงแล้วแบบพอแกะกล่องแล้วอุ้ยฟินนะคะ น้องปุ้ยบอกว่าแต่งหน้าสวยจังโอ้ยขอบคุณค่ะ <laughs> ดีใจดีใจนะคะ ออกมาหาเพื่อนๆก็ต้องแบบมีการแต่งหน้านิดนึงนะคะ ดีใจมากเลยค่ะโอบรับคำชมเลยสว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 ยนะคะ สวัสดีค่ะ พี่ชันยุทธพี่เอนะคะกำลังใจมาแล้วครับ เย้ นะคะ แชร์เรียบร้อยค่ะ ขอข้อละ1แชร์นะคะ เดี๋ยวเราจะไปต่อนะคะ ข้อ2นะคะ ข้อ2เราต้องไม่พูดคำว่าอะไร ข้อ2ถ้าเราจะอยากเป็นคนสำเร็จ เราอยากจะเป็นคนสำเร็จ เรา ห้ามพูดคำว่า เบื่อ เบื่อวันนี้ฉันเบื่อฉันเบื่อมากๆเลยอ่ะวันนี้ฉันเบื่อหัวหน้าวันนี้ฉันเบื่อสามีวันนี้เบื่อคนรอบข้างอ่ะ <laughs> อยู่ดีๆแบบหาแชร์100กลุ่มว้าว <laughs> โอ้ยกรี๊ดแตกกรี๊ดแตกกรี๊ดแตกแชร์แล้วจ้าแชร์แล้วจ้า เราต้องไม่พูดคำว่าเบื่อ เมื่อไหร่ที่เราพูดคำว่าเบื่อออกมา ร่างกายสั่งสมอง สมองสั่งร่างกายนะคะ ให้ทำอะไร สมองจะสั่งให้คุณไม่เรียนรู้ในสิ่งที่คุณกำลังทำอยู่นะคะ สมองจะสั่งให้คุณแบบเลิกเรียนรู้เลย ปิดจบทุกอย่าง ฉันเลิก ฉันวาง ฉันพัก ฉันไม่ทำต่อละ ฉันเลิก ฉันแบบเบื่อเซ็ง นะ มันก็จะให้แบบอารมณ์เบื่อ อารมณ์เซ็ง คุณทำอะไรคุณก็จะแบบหมดพลังอ่ะ คุณก็จะแบบไม่มีไฟอ่ะ แล้วก็จะไม่อยากที่จะไปทำอะไรต่อ แบบหงอยๆเหงาๆอ่ะฮะ ถ้าคุณบอกตัวเองว่าเบื่อ เมื่อไหร่ คุณได้เบื่อตัวเองทันทีเลยนะคะ จิตใต้สำนึกอ่ะ มันเฝ้าคุณนะคะ หน้าที่ของมันคือมันให้และให้มากกว่า มันไม่รู้หรอกว่าคุณต้องการแบบไหน แต่ถ้าบอกว่ามันเบื่อ เบื่อ มันไปสั่งสมองเลย แล้วมันก็จะทำให้คุณแบบเบื่อ เบื่อเซ็ง เซ็งเหงาหงอยส้อยเศร้าไปเลยนะคะ เพราะฉะนั้นคุณที่คุณทำอะไรอยู่แล้วคุณรู้สึกว่าให้คุณอยากจะทำต่อแต่ทำไมไม่ทำต่อวะ ก็แบบวาง พอวางแล้วก็ไม่จับ ไม่จับมันก็ไม่จบ พอคุณเริ่มทำปุ๊บแล้วคุณบอกว่าเบื่อในสิ่งที่คุณทำคุณก็วาง พอคุณวางคุณก็ไม่ไปต่อ แล้วคุณก็งงว่าเฮ้ยทำไมคุณไม่ไปต่อ มันเกิดอะไรขึ้นอะไรแบบนี้ค่ะ เพราะว่า สิ่งนี้นะคะ มันจะทำให้คุณไปต่อไม่ได้ มันจะหยุดทำแล้วมันจะเลิกเลยนะคะ ไปข้อ3กันไหมถ้าไปข้อ3ขอหัวใจรัวๆมาให้ฮันหน่อยได้ไหมถ้าไปข้อ3อ่ะ <laughs> ขอหัวใจรัวๆกันหน่อยได้ไหมเพื่อที่จะยืนยันว่าเฮ้ยคุณอยากรู้สิ่งนี้จริงๆนะคะขอหัวใจรัวๆมาหน่อยได้ไหมคะขอหัวใจมาค่ะรัวๆรัวๆรัวๆเลยค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ข้อ3นะคะข้อ3ก็คือบอกตัวเองว่าอะไร ข้อ3บอกตัวเองว่าฉันทำไม่ได้นะคะบอกตัวเองว่าสิ่งที่กำลังทำอยู่ฉันทำไม่ได้แน่เลย นะคะยกตัวอย่างนะยกตัวอย่างเช่นนะคะ ตอนนี้ทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าแบบออนไลน์มันมาแรง ออนไลน์มันมาแรง ถ้าเกิดว่าคุณน่ะไม่ กล้าที่จะก้าวเข้ามาในโลกออนไลน์ บางทีคุณอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ย มันไม่ใช่สำหรับคุณหรือว่ามันยากเกินไปหรือว่ามันเกินอ่ะมันเกินความสามารถของเราเราบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้พอเราทำไม่ได้อ่ะมันเกิดอะไรขึ้นมารู้ป่ะ สวัสดีค่ะคุณไก่เหรอคะคุณไก่แคทวอล์กว้าวพี่ไก่ <laughs> โค้ชไก่โค้ชไก่สวัสดีค่ะดีใจค่ะ สวัสดีค่ะน้องอ้อมน้องอ้อมไม่เจอกันนานเลยนะเราอ่ะ แสดงตัวหน่อยแสดงตัวหน่อยหนูอ้อมมานะคะ เราบอกตัวเองว่าเราทำไม่ได้พอเราบอกตัวเองว่าทำไม่ได้อ่ะ เราจะทำได้ไหม <laughs> เราก็จะไม่ทำเลยเพราะว่าเราก็จะเลิกทำในสิ่งที่เราคิดว่าเราทำไม่ได้อะ ถ้าเมื่อไหร่เรารู้สึกว่าเฮ้ยเราทำไม่ได้อะ เราก็จะไม่ทำมันไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะเว้ยมันยังไม่ได้ทำพอมันคิดว่าทำไม่ได้มันก็เลยไม่ไปทำไงมันก็เลย ทำไม่ได้ <laughs> สวัสดีค่ะเสียงเพราะจังเลยค่ะโค้ช <laughs> พี่หลายคนพูดแบบนี้นะว่าฮันเสียงเพราะอ่ะ <laughs> นะก็เลยต้องแบบพัฒนาหน้าตาให้เข้ากับเสียง เป็นคนเสียงเพราะมากๆเลยนะคะ ร้องเพลงก็เพราะนะเดี๋ยวมาร้องเพลงด้วยกันพี่ บอกตัวเองว่าทำไม่ได้นะคะพอทำไม่ได้เราก็จะขับไล่ตัวเองอ่ะจากสิ่งที่เราคิดจะทำอ่ะ พอเราบอกตัวเองว่าทำไม่ได้เราจะขับไล่ตัวเองไปจากสิ่งนั้นเลยสิ่งที่เราคิดจะทำเราก็จะไม่ทำนะคะแล้วก็จะบอกตัวเองว่าฉันไม่ทำมันยากเกินไปหรือว่ามันแบบฉันทำไม่ได้อ่ะ เพราะฉะนั้นปุ๊บเนี่ยถ้าเราแบบ ถ้าเป็นภาษาองค์กรเขาจะเรียกว่า เขาอยากได้คนที่แบบมี can do attitude can do attitude คืออะไรเฮ้ยมีแบบทัศนคติที่เชื่อมั่นในตัวเองว่าเฮ้ยฉันอะทำสิ่งนี้ได้อะไรก็ตามโยนมาเหอะทำมาเหอะฉันอะทำได้แน่นอนฉันทำได้ประสบความสำเร็จแน่นอนนะคะและถ้าคุณมี mindset ที่แบบว่าเฮ้ยอะไรมาเถอะฉันเนี่ยแหละ ฉันจะทำให้มันสำเร็จให้ได้ฉันจะสตาร์ทฉันจะเริ่มต้นมันพอฉันเริ่มต้นมันฉันก็จะต้องทำให้มันเสร็จนะคะฉันก็จะต้องทำมันให้มันเสร็จเริ่มมันแล้วทำให้เสร็จนะคะ บางคนอ่ะบอกว่าทำไม่ได้อ่ะคุณยังไม่กล้าที่จะเริ่มเลยอ่ะแค่เริ่มก็ยังไม่กล้าเลยยังกลัวยังคิดว่าจะทำไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราคิดว่าเราทำได้เราคิดว่าเราทำได้และเราก็ทำได้อย่างยอดเยี่ยมและทรงพลังมากๆคุณจะทำมันได้อย่างสำเร็จและยอดเยี่ยมฮันเชื่อว่าคุณทุกคนน่ะเป็นอัจฉริยะแล้วคุณก็คู่ควรกับความสำเร็จนะคะตอนนี้ถ้าใครโดนวิกฤตนะคะจ่ายไม่เต็มจ่าย50ไม่จ่ายนะคะหรือว่าจ่าย75จ่ายจิ๊ดจิ๊ดจ่อยๆนะคะคุณจะต้องเริ่มทำอะไรบางอย่างเพื่อที่คุณจะสร้างรายได้หรือว่าบ่อน้ำอีกบ่อนึงนะคะเพื่อที่จะมีรายได้ได้เลี้ยงชีพได้เลี้ยงตัวเองนะคะเพื่อที่คุณจะใช้ชีวิตแบบมีอิสรภาพนิดนึงนะคะมีวิกฤตคุณก็ต้องพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสช่วงนี้ออนไลน์มันมาแรงคุณต้องก้าวกระโดดเข้ามานะคะเพื่อเป็นแหล่ง รายได้อีกหนึ่งทางนะคะ ทำไม่เป็นทำยังไงค่ะคุณเชื่อก่อนนะคุณเชื่อก่อนว่าคุณทำได้แล้วคุณก็ก้าวกระโดดเข้ามาทำนะคะคุณก้าวกระโดดเข้ามาทำเลยนะคะทำไม่เป็นอ่ะคุณหาครูที่สอนเรื่องนี้เยอะแยะมากมายนะคะ ฮันก็เป็นคนหนึ่งที่สอนทำการตลาดออนไลน์นะคะถ้าเกิดว่าสนใจก็เดี๋ยวมาคุยกันนะคะ เหนื่อยล่ะ นะคะข้อต่อไปคำต่อไปก็คือเหนื่อย นะคะเหนื่อยทำยังไงอ่ะพอบอกตัวเองว่าโอ๊ยเหนื่อยวันนี้ไปทำงานมาเหนื่อยจังเลยอยากจะทิ้งตัวลงนอนนะคะไม่อยากจะแตะต้องไม่อยากจะทำอะไรละไม่อยากจะคุยกับใครอยากจะอยู่ในโลกส่วนตัวอยากจะแบบ โอ๊ยฉันไม่อยากเจอผู้คนนะคะฉันขอแบบเก็บตัวอยู่เงียบๆฉันเหนื่อยฉันล้าฉันขอนอนเถอะอะไรเงี้ยแทนที่แบบว่าเฮ้ยกลับมาคุณจะแบบหาสร้างสรรค์สิ่งดีงามอะทำแบบเพื่อเป็นประโยชน์กับตัวเองและเพื่อเป็นประโยชน์กับผู้อื่นนะคะ อะไรแบบนี้ค่ะถ้าคุณบอกว่าคุณเหนื่อยนะคะ ร่างกายคุณจะแบบอ่อนแอลงแบบทันทีโดยอัตโนมัติโดยที่คุณแบบงงเฮ้ยทำไมมันเหนื่อยแล้วมันเพลียมากๆเลยทำไมมันแบบมันดูหมดพลังไปหมดเลยโอ้ยเหนื่อยจัง คุณก็จะห่อเหี่ยวลงไปอ่ะคุณอยากเป็นคนห่อเหี่ยวหมดพลังไหมถ้าคุณอยากจะเป็นคนแบบเฮ้ย alert alert ตลอดเวลาคุณอยากจะมีพลังอยู่ตลอดเวลาคุณต้องเป็นคนกระตือรือร้นกระตือรือร้นอะมีพลังแบบโหพลังงานสูงนะภาษาโค้ช peak state อะ peak state มันต้องแบบเฮ้ยเนี่ยกี่ทุ่มกี่ทุ่มนะคะกี่ทุ่มเราก็ต้องแบบ peak เข้าไว้นะคะ เราก็ต้องแบบมีพลังอยู่ตลอดเวลานะคะอ่าฮะ จริงไหมจริงไหมถ้าใครจริงหัวใจมาหน่อยถ้าใครจริงหัวใจมาหน่อยนะคะ <laughs> อย่าบอกตัวเองว่าเหนื่อยถ้าเหนื่อยเมื่อไหร่ปุ๊บมันเหนื่อยแน่นอนเลยอ่ะ มันจะเหนื่อยโดยอัตโนมัติโดยแบบ อยู่ดีๆก็อยากจะเหนื่อยขึ้นมามันก็อยากนอนอยากเพลีย นะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณแบบรู้สึกว่า มันใกล้ๆจะหมดแล้วมันเพลียๆนะคะคุณเข้าห้องน้ำอาบน้ำนะคะทำตัวให้ alert alert บางคนเขาชอบเต้นนะคะการที่แบบเราออกกำลังกายหรือว่าเราเต้นอ่ะ ทำให้ตัวเองแบบเปียกๆอะออกกำลังกายอะมันจะแบบกระตุ้นให้ตัวเองแบบหลั่งสารออกมามันจะแบบคึกคักมันจะแบบเอ้ย yes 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 เอ้ยพลังมันจะมาแล้วคุณอยากทำอะไรคุณทำเลยนะคะคุณจะ alert alert นะคะคุณจะแบบเอ้ยมีความสุขอะในการที่คุณจะได้ทำอะไรต่อนะคะอย่างตอนนี้4 ทุ่มแล้วนะมันก็ต้องแบบคึกคักคึกคักกระตือรือร้นหน่อยเฮ้ยมันต้องแบบมีพลังมันต้องแบบเฮ้ยมันต้องยอดเยี่ยมมันต้องออกมาทำอะไรเพื่อแบบ สิ่งดีๆอ่ะแล้วเราก็มีความสุขด้วยถูกต้องไหมคะ ถ้าใครชอบสิ่งนี้นะคะฮันแนะนำเลยเนี่ยมาทำแบบนี้ มาแบ่งปันคุณค่าให้แก่ผู้คนมาแบบ มามีความสุขอะมานั่งคุยกับคนก็ได้บางคนเนี่ยอาจจะแบบอยู่ที่ทำงานอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนมากนักเนาะ อยู่ที่ทำงานอาจจะไม่ค่อยได้คุยกับเพื่อนมากนักเนาะ เราก็มาหาเพื่อนทางออนไลน์ดีไหมเรามาหาเพื่อนคุยเพื่อคลายเครียดนะคะเพื่อแบ่งปันความรู้เพื่อสร้างสรรค์สิ่งดีๆสร้างคุณค่าให้กับคนดูแบบนี้คุณคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีงามไหมคะถ้าดีงามพิมพ์มาเลยค่ะว่าดีงามนะคะพิมพ์ดีงามมาให้ฮันหน่อยนะคะดีงามดีงามนะคะดีงามมากๆนะคะ ไปถึงข้อสุดท้ายแล้วนะคะไปถึงข้อสุดท้ายแล้วนะฮันก็อยากจะบอกว่านะคะถ้าใคร รู้สึกว่าหมดไฟหมดพลังนะคะหมดกำลังใจนะคะจะไปต่อแล้วเนี่ยไม่มีแรงไม่มีพลังนะคะถ้าอยากจะปลุกยักษ์ในตัวคุณนะออกมารับใช้คุณนะฮันแนะนำนะ พี่ฮันแนะนำเลยนะคะให้ติดต่อมาทาง inbox มาคุยกันนะคะว่าเฮ้ยเราจะหาทางออกทางแก้ไขกันยังไงนะคะฮันเป็นเพื่อนคุณเสมอฮันจะอยู่เคียงข้างคุณนะคะถ้าเกิดว่าคิดว่า นะความรู้ที่ฮันมีมาประสบการณ์ที่ฮันมีมาสามารถที่จะแบบช่วยเหลือคุณได้นะคะคุณนะคะติดต่อฮันมาเลยค่ะที่ inbox นะคะ inbox ในเพจก็ได้หรือว่า inbox ใน Facebook ส่วนตัวนี้ก็ได้นะคะโค้ชพี่ฮันนะคะยินดีที่จะช่วยนะคะเอาประสบการณ์นะคะที่มีนะคะแล้วฮันก็เป็น NLP Coach นะคะที่สามารถที่จะช่วยดึงศักยภาพในตัวคุณออกมานะคะให้คุณหลุดดึงคุณออกมาจาก comfort zone นะคะทำให้คุณอยากจะทำอะไรใหม่ๆเห็นศักยภาพในตัวเองนะคะแล้วก็ดึงสิ่งนั้นออกมานะคะดึงยักษ์ในตัวคุณออกมารับใช้คุณคุณว่าดีไหมมันหลับอยู่ตั้งนานแล้วเนาะมันเพลียอยู่ตั้งนานแล้วเนาะถ้าเกิดว่าคุณรู้ทางของคุณนะคะฮันก็เป็นโค้ชคนหนึ่งที่ดึงของดีของคุณออกมานะคะเพื่อที่จะ เอามา <laughs> รับใช้คุณนะคะ ปลุกยักษ์ปลุกยักษ์มารับใช้นะคะ ข้อสุดท้ายนะคะ อย่าพูดว่ายาก อย่าพูดว่ายากอะขอบคุณน้องปุ้ยมากๆเลยนะคะดีงามดีงามดีงามมากมายนะคะ อย่าพูดว่ายากนะคะพอพูดว่ายากเมื่อไหร่ยากเลยนะคะโอ้โห นะคะที่จริงมันก็ยังไม่รู้หรอกมันอาจจะไม่รู้ว่ามันทำยังไงแต่ถ้าพูดว่ายากแล้วมันยากเลยนะคะตั้งแต่แรกเนี่ยถ้าพูดว่ายากแล้วมันจะเป็นการบล็อก ปิด กั้น ปิดกั้นความสามารถของคุณบล็อกเลยไม่ให้คุณเอาความสามารถของคุณออกมาใช้นะคะความสามารถของคุณในตัวคุณนะคะเคยสำเร็จเยอะแยะมากมายนะคะคุณเคยเรียนมาเยอะแยะมากมายคุณมีความรู้เยอะแยะมากมายเลยในตัวคุณคุณออกมาทำงานตอนนี้ปีที่เท่าไหร่แล้วปีที่5ปีที่6ปีที่10ปีที่20กันแล้วคุณมีความเชี่ยวชาญความรู้ในด้านที่คุณ เรียนมาแล้วทำงานมาคุณมีประสบการณ์เยอะแยะมากมายเลยนะคะถ้าคุณมองว่าเฮ้ยมันยากนะคะถ้าคุณมองว่ามันยากเมื่อไหร่คุณจะแบบ บล็อกเลยหยุดเลยไม่เอาความสามารถไม่ดึงของของคุณออกมาใช้เลยนะคะเมื่อไหร่ที่คุณแบบไม่ดึงของหรือว่าไม่เอาความสามารถของคุณออกมาใช้มันกลายเป็นว่าเฮ้ย ของมันมีแต่ว่าทำไมไม่เอาออกมาใช้นะคะเหมือนกับว่าเรามี iPhone แต่เราใช้แค่แบบโทรเข้าโทรออกเราไม่ได้เอามันมาทำอะไรที่แบบเป็นคุณค่าเป็น value เป็นคุณค่าสูงสูงเป็นมูลค่าสูงสูงนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเราก็เหมือนกันนะคะตัวเราถ้าเราไม่ใช้ศักยภาพในตัวเราไม่ใช้ความรู้ที่เรามีมาที่เราเรียนมาตั้งแต่อายุ3ขวบใช่ไหมคะเราจบ ปริญญาตรีนะคะบางคนจบโทบางคนไปเรียนต่ออีกนะคะ เยอะแยะมากมายบางคนเป็นครูบางคนเป็นแบบเป็นโค้ชนะคะมีความรู้เยอะแยะมากมายในตัวเองเลยอ่ะฮันอยากจะแบบเชิญชวนทุกท่านเลยนะคะออกมาสร้างคุณค่าออกมาให้ความรู้นะคะในสิ่งที่คุณรักในสิ่งที่คุณชอบนั่นแหละค่ะในสิ่งที่คุณเชี่ยวชาญนะคะ เอาสิ่งที่คุณรักนะคะออกมาเป็นเครื่องผลิตเงินให้คุณนะคะทำยังไงล่ะ ทำยังไงก็ติดต่อฮันเลยนะคะตอนนี้ฮันเปิดคอร์สนะคะ ฮันเปิดคอร์สปลุกพลังชีวิตพิชิตความสำเร็จบนโลกออนไลน์นะคะตอนนี้นะคะนักเรียนใกล้จะเต็มนะคะใกล้จะเต็มกลุ่มแรกแล้วนะคะก็อยากจะให้ทุกคนรีบๆนิดนึงนะคะรีบๆตัดสินใจนะคะแล้วก็มามีความสุขบนเส้นทางออนไลน์กันนะคะถ้าเกิดว่าเรายังทำไม่เป็นนะคะเราก็เรียนรู้ได้นะคะฮันจะสอนให้คุณนะคะแบบทำให้แบบให้เป็นและทำให้เก่งนะคะให้จนคุณสร้างรายได้นะคะบนโลกออนไลน์ให้ได้เลยนะคะฮันนะคะ ดีใจแล้วก็ภูมิใจมากๆนะคะที่ทุกคนเนี่ย <coughs> ที่ทุกๆคนเนี่ยอยู่ด้วยกันนะคะ ในช่วงเวลาที่เป็นแบบนี้นะคะข่าวก็เพิ่งออกมานะคะว่าแบบไฟเขียวแล้วนะคะเขาต้องต่ออีก1เดือนใช่ไหม ต่อมาตรการฉุกเฉินอีก 1 เดือนนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะช่วงนี้ที่ยังทำอะไรได้อยู่นะคะบนออนไลน์นะคะแล้วออนไลน์มันเป็น passive income นะคะ มันเป็นอิสรภาพทางด้านการเงินอย่างแท้จริงนะคะ เรามารู้มาเรียนรู้ค่ะว่าสร้างรายได้อีกหนึ่งบ่อทำยังไงนะคะโค้ชพี่ฮันนะคะ สนับสนุนให้ทุกคนนะคะ หลุดออกมาจาก comfort zone นะคะ แล้วก็มาทำสิ่งดีงามนะคะ อยากจะให้ทุกคนประสบความสุขนะคะ มีความสุขและประสบความสำเร็จนะคะ ในสิ่งที่คุณรักทำในสิ่งที่คุณรักทำในสิ่งที่คุณชอบนะคะทำในสิ่งที่รักออกมาเป็นเครื่องผลิตเงินนะคะทำแบบนี้ค่ะ คุณทำงานประจำคุณก็สามารถทำได้นะคะ โอเค คืนนี้นะคะฮันลาไปก่อนนะคะ พบกันใหม่นะคะไลฟ์หน้านะ เดี๋ยวฮันนัดนะคะ โอเค คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ ทุกคน love love นะจ๊ะ บ๊ายบาย ไปแล้วนะ